สวัสดีครับน้องๆ ก็วันนี้พี่เทมเนาะมาจาก K-VIsdom ฝ่าย Math วันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนเรื่อง polynomial หรือว่าพหุนามนั่นเองนะ ดูว่าวันนี้พี่จะสอนอะไรบ้าง สิ่งแรกที่พี่จะสอนก็คือพหุนามคืออะไร อันที่สองก็คือเทคนิคการแก้โจทย์แน่นอนต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวอย่างโจทย์ให้น้องๆได้ทำกันอ่ะฮะ มาสรุปสั้นๆดีกว่าเพื่อเตือนความจำน้องๆเนาะพหุนามคืออะไรพหุนามเนี่ยก็คือเหมือนการเอาเอกนามหลายๆตัวเนี่ยมารวมกัน ซึ่งเอกนามนั้นจะต้องไม่ใช่ดีกรีเดียวกัน หรือว่าตัวแปรจะต้องไม่ซ้ำกันนะ อย่างเช่น อันแรกนะ px เนี่ยเท่ากับ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 3x บวก1ถึงแม้ว่า x จะเป็นตัวแปรเดียวกัน แต่ว่าเนี่ยไอ้ดีกรีของ x ไม่เหมือนกัน ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นพหุนามเห็นไหม a กำลัง2บวก b a กำลัง2กับ b เนี่ยแน่นอนว่าทั้งไม่ใช่ดีกรีเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแปรเดียวกันด้วย ดังนั้นก็ถือว่าโอเค แล้วก็ 10x บวก y นี่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถึงแม้ว่า x กับ y เนี่ยจะเป็นดีกรีเดียวกันนะ แต่ว่า x กับ y ไม่ใช่ตัวแปรเดียวกัน ดังนั้นก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นพหุนาม แต่ 9d บวก 13d เนี่ย น้องเห็นไหมว่ามันรวมกันได้ 22d ซึ่งอันเนี้ยคือเอกนามถูกไหม ดังนั้นสิ่งเนี้ยเราไม่เรียกว่าพหุนาม ลบทิ้งไปเลยนี่ แล้วพหุนามควรจะเป็นอะไร 9d กำลัง2บวก 13d อย่างเงี้ยโอเค ประมาณนี้ถ้างั้นมาดูกันแบบฝึกหัดเล่นๆแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้น้องๆดูเลย a b กำลัง3บวก 10 ab กำลัง3อันนี้เป็นไหมไม่ อันนี้คือไม่เป็นพหุนามนะ เพราะอันนี้มันรวมกันได้ 11 ab กำลัง3ถูกไหมล่ะ ส่วนอันนี้แน่นอนมี x y z งี้แน่นอนว่าต้องเป็น อันนี้ px เท่ากับ x กำลัง2บวก100เนี่ย px เนี่ยเหมือนเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะ คือฟังก์ชันเนี่ยเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วกัน ที่ถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องเครื่องหนึ่งใช่ไหมเครื่องเครื่องหนึ่งปุ๊บเราใส่ค่าเข้าไปสมมติใส่ค่าเป็น x ตอนนี้ฟังก์ชันคือ px เนี่ยค่าที่ออกมาก็จะเป็น x กำลัง2บวก100อะไรประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างการทำงานง่ายของฟังก์ชันนะ ซึ่งอันเนี้ยพี่จะใช้เจ้าพจน์ px เนี่ยบ่อยมากๆ งั้นก็นั่นแหละพยายามคุ้นชินไว้เนาะ มาดู x กำลัง2บวก100เป็นพหุนามไหม เป็น เพราะว่า x กำลัง2กับ100เนี่ยคนละดีกรีกันเห็นไหมงั้นอันนี้ก็เป็น ส่วน d กำลัง300เนี่ยไหนมีใครคิดว่าเป็นพหุนามบ้าง มีไหมยกมืออ่ะไม่มีไม่เป็นไร จริงๆแล้ว d กำลัง300เนี่ยไม่เป็นพหุนามถึงแม้ว่า d จะเยอะขนาดไหนเนี่ย แต่ว่ายังไงน้องก็เอาเขากลับมาไม่ได้หรอกน่าฮั่นแน่ ดังนั้น d ไม่เป็นพหุนาม เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวเห็นไหม เอาล่ะมาดูอันต่อไปเป็นเทคนิคพิชิตใจเธอ เอ๊ะไม่ใช่พิชิตโจทย์ เนี่ยพี่ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะมาฝากน้องๆเสมอ อันแรกเนี่ยเป็นสูตรการแก้พหุนามกำลังสอง โดย การจะแก้พหุนามกำลังสองเนี่ยเราจะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปเรียกว่ารูปสามัญก่อนก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0โอเคแล้วทีเนี้ยพอแก้ได้แล้วเนี่ยมันจะมีเทคนิคสูตรเดียวเลยเราใช้แค่สูตรเดียวแล้วน้องไม่ต้องไปใช้สูตรไหนอีกเลยนะ คือสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a อันนี้พี่ว่าน้องๆน่าจะเคยเรียนกันมาในโรงเรียนบ้างแล้วแหละแต่ว่าเป็นการทวนให้สั้นๆเนาะ แล้วก็ เนี่ยต่อไปก็จะ มาดูนะว่าถ้าสมมุติว่า b กำลังสองลบ 4ac เนี่ย มันมากกว่า0ใช่ไหม x จะมี2คำตอบ มาต่อมันก็คือมาดูในกรณีที่มันได้1ค่านะก็จะเป็น b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ0นั่นเองก็จะมี1คำตอบแต่ถ้าน้อยกว่า0เนี่ยก็0คำตอบเพราะว่าไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเลยหรือว่าใน square root ติดลบนั่นเอง มาดูต่อก็คือทฤษฎีอันนี้เป็นทฤษฎีบทเศษเหลือพี่ว่าก็สำคัญอยู่น้องๆน่าจะ เรียนรู้ไว้ก็ดีนะ เนี่ยเขาบอกว่า p ถ้าสมมติเอา px ใช่ไหม px พี่บอกคือฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันพหุนามถูกไหม px เนี่ยหาร x ลบ c จะเหลือเศษก็คือ pc มันคือยังไง อย่างเช่น px ใช่ไหม px อันนี้ก็คือ x กำลัง3ลบบวก 4x กำลัง2บวก 7x บวก1ใช่ไหม หารด้วย x ลบ3เนี่ย แล้วมาดู x ลบ3 x ลบ3เนี่ยเขาบอกถ้าสมมติเราให้ x ลบ3เท่ากับ x ลบ c นะหมายความว่าอะไรหมายความว่า c ก็เท่ากับ3นั่นเอง ทีนี้ เขาบอกว่าเหลือเศษคือ pc ถูกไหม pc ก็คือ p ของ3ทีเนี้ยจากตอนแรกที่เราใส่ x ไปใช่ไหมตอนนี้เราใส่3ไปหมดเลยแทน x ให้หมดก็คือ3กำลัง3บวก4คูณ3กำลัง2บวก7คูณ3บวก1เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ27ใช่ไหมบวกกับ9คูณ4 36บวก7คูณ3 21บวก1แล้วเท่าไหร่น้องๆบวกเลขกันหน่อยบวกเลขกันหน่อย เท่ากับ85นั่นเองโอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของการใช้ทฤษฎีเศษเหลือเนาะส่วนอันต่อไปอันนี้เรียกว่าน้องๆอาจจะไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะแต่พี่จะสอนให้เพราะว่าในการที่น้องๆจะเข้าม.4 ได้เนี่ยพี่บอกเลยว่าเทคนิคนี้สำคัญมากๆนะดู
Wow!
Vieta formula Vieta เนี่ยพี่จะขอแบ่งออกเป็น2อย่างนะคืออันแรกอันที่สมการดีกรี2กับอันที่ดีกรีมากกว่า2นะ ดีกรีมากกว่า2เนี่ยเราก็เขียนในรูปมาตรฐานของเราเลย ax กำลัง2บวก bx บวก c อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมบอกคำตอบก็คือ ลบ b ส่วน a โอเค ถามว่าลบ b ส่วน a กับ c ส่วน a โอเคปะอันเนี้ยขอให้น้องๆโอเคจำไปเลยนะ แล้วถามว่าเวลาใช้ยังไง ถ้าสมมติโจทย์ถามว่าจงหาผลบวกคำตอบของสมการ x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ0อย่างเงี้ย ทีเนี้ยถ้าสมมุติเราต้องมานั่งแยกเป็น2สมการใช่ไหมเอ้ย2วงเล็บเนี่ย x เท่ากับ2กับลบ1ทีเนี้ยผลบวกก็คือ1ใช่ไหมผลคูณก็คือ ผลบวก ผลคูณก็จะกลายเป็นลบ2ใช่ไหม มันเสียเวลาไหมใช่ไหมแล้วเวลาทำโจทย์เนี่ยก็ช้า หรือว่าถ้าทำโจทย์เขายากๆขึ้นเนี่ยการแยกวงเล็บมันก็ยากขึ้นใช่ไหมงั้นมันก็บางทีอาจจะไม่ work เนาะ ดังนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ Vieta ใช่ไหมเรามาดูนะ ผลบวกคำตอบเนี่ยคือลบ b ส่วน a คือลบของลบ1ส่วนด้วย1เท่ากับ1นั่นเอง ส่วน c ส่วน a ก็คือลบ2ส่วน1ก็เท่ากับลบ2นั่นเองเห็นไหมก็มันจะเร็วขึ้นเยอะเนาะแล้วก็ช่วยในการทำโจทย์ด้วย อันต่อมาคือดีกรีมากกว่า 2 ทีเนี้ยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้สัก 2 อันก็คือดีกรี3แล้วก็ดีกรี4อ่ะมาดูดีกรี3ดีกรี3เนี่ยก็ทำเหมือนเดิม ให้มันอยู่ในรูป ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d นะ เห็นไหมอันนี้จะมี d เพิ่มขึ้นมาด้วยเห็นไหม ทีเนี้ยพี่จะบอกว่าพี่จะบังคับว่า a ไออันเนี้ยสามารถเขียนอยู่ในรูปของวงเล็บคูณของ x ลบ p คูณ x ลบ q คูณ x ลบ r ได้ ดังนั้นหมายความว่าคำตอบของสมการเนี้ยก็คือ x เท่ากับ p ถูกไหม คำตอบคือ x เท่ากับ p x เท่ากับ q แล้วก็ x เท่ากับ r ถูกปะ อ่ะทีนี้มาดูผลบวกคำตอบบ้างผลบวกคำตอบของข้อนี้คือ p บวก q บวก r ก็คือลบ b ส่วน a ก็คือสมพจน์นี้เห็นไหมน้องๆต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าเห็นไหมอันนี้จะลบบวกลบเห็นไหมน้องๆอาจจะสับสนบ้างนะดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีๆ p บวก q บวก r เนี่ยจะเท่ากับลบ b ส่วน a อันนี้คูณทีละ2ตัว pq pr qr เท่ากับ c ส่วน a เห็นไหมอันนี้ไม่มีลบนะ ส่วน pqr เนี่ยเท่ากับลบ d ส่วน a นั่นเอง มาดูกำลัง4บ้าง อันนี้ก็จะจัดเป็น ax กำลัง4บวก bx กำลัง3บวก cx กำลัง2บวก dx บวก e เหมือนกัน ทีนี้พี่ก็จะขอให้เขียนเป็น x ลบ p x ลบ q x ลบ r x ลบ s ถูกปะนะก็หมายความว่าคำตอบเนี่ยก็จะมี คำตอบของสมการ ax ของสมการเนี้ยนะ มันก็คือ x เท่ากับ p q r s ถูกไหม ทีนี้มาดูผลบวกคำตอบของอันนี้กันบ้าง อันนี้ก็เป็นลบ b ส่วน a เหมือนเดิมเห็นไหม และเป็น c ส่วน a ลบ d ส่วน a e ส่วน a หมายความว่าทีนี้มันจะเป็นลบบวกลบบวกลบบวกไปเลยเห็นปะ อันนี้เป็นบวกลบบวกลบบวกเห็น อันนี้คืออะไร อันนี้คือบวกลบบวกลบอันนี้ก็บวกลบบวกนะน้องๆ เวลาไล่ใช่ไหมพี่มีเทคนิคการไล่มาให้ คือเราจะไล่จากอันที่ดีกรีเยอะที่สุดก่อนเป็นบวก แล้วก็ลบแล้วก็บวกแล้วก็ลบแล้วก็บวกแล้วก็ลบไปเรื่อยๆโอเค มันจะประมาณนี้ น้องๆต่อไปหลังจากที่เราได้เรียนรู้เทคนิคกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเอาเทคนิคมาใช้กับโจทย์บ้างลองดู ข้อแรกนะถ้าใครอยากลองทำก็ pause แล้วก็ลองทำได้เลย มาดูนะเขาบอกถ้า x กำลัง2ลบบวก 4x ลบ3เท่ากับ0แล้วตึ๊ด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 จะเท่ากับเท่าไหร่คนนี้ใช่ไหม มาดูกันถ้าสมมติน้องๆเห็นไอ้ตรงนี้ไหม พี่จะดึงออกมาก่อนนะพี่จะเขียนเอามาใหม่แล้วกัน 2x กำลัง5บวก 8x กำลัง4ลบ 6x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก6ส่วน 4x นะ จะเท่ากับ ถ้าสมมติพี่ดึง x กำลัง3ออกมาจาก3พจน์อันนั้นไป ก็เป็น 2x กำลัง2พี่ดึง 2x ดีกว่า 2x กำลัง3นะ ถ้าเป็น x กำลัง2บวก 4x ลบ3แล้วก็เอาที่เหลือเหมือนเดิมลบ 2 x กำลัง2บวก6ส่วนด้วย 4x ฮะ ให้น้องๆเห็นอะไรไหม x กำลัง2บวก 4x ลบ3เท่ากับ0ดังนั้นเราก็ตัดได้เลยเพราะว่า0คูณอะไรก็ได้0ถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่เราจะเหลือเนี่ยมันก็จะเหลือเท่ากับลบ 2x กำลัง2บวก 6x ส่วน 4x ทีนี้น้องๆกำลังอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า บวก6พี่ขอโทษทีนี้เราจะทำยังไงต่อทีนี้มันเริ่มตันแล้วใช่ไหม ดังนั้นไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่าน้องๆสังเกตเดี๋ยวพี่จะมีเทคนิคถ้าเราลบ2ใช่ไหมเราก็ต้องบวก2คืนด้วยใช่ไหมไม่งั้นค่าจะเปลี่ยนเนาะ งั้นสมมุติเราลบ2ไปปุ๊บ มันจะเป็นลบ 2x กำลัง2ลบ 8x บวก6ส่วน 4x บวก2ทีนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่มันจะเท่ากับ เราดึงลบ2ออกมานะก็จะเป็น x กำลัง2ลบ 4x เอ้ยบวก 4x ลบ3ส่วนด้วย 4x บวก2อ้าวเอาล่ะเห็นอะไรอีกไหม x กำลัง2บวก 4x ลบ3อีกแล้วอันนี้ก็เป็น0ทีเนี้ยมันจะได้อะไรเดี๋ยวพี่จะเอามาเขียนตรงนี้นะ มันจะเท่ากับ0ส่วน 4x บวก2ก็เท่ากับ2นั่นเองโอ้โหเป็นไงสวยงามไหม นี่ข้อแรกก็เรียกว่าสวยงามกันแล้วทีเดียว มาดูข้อถัดไปบ้างหลังจากที่เราได้วอร์มมือแล้วถ้าน้องๆคนไหนตามไม่ทันเนี่ยก็ลองพี่ว่าลองย้อนคลิปนะแล้วก็กลับมาดูมันจะช่วยได้เยอะอยู่ ข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกให้ ab เป็นรากของสมการ x กำลัง2บวก 9x บวก33เท่ากับ0จะหาค่าของ1ส่วน a บวก1ส่วน b ทีนี้ถ้าพี่เอามาดูนะ ถ้าพี่เอา1ส่วน a บวก1ส่วน b เนี่ยมาเขียนใหม่ เป็น1สมมติ1 a 1ส่วน b ใช่ไหมเท่ากับ a บวก b ส่วน ab ใช่ไหม ดังนั้นหมายความว่าอะไรพี่สามารถใช้ ลบ a บวก b คืออะไร a บวก b คือผลบวกรากก็คือลบ b ส่วน a ใช่ไหม แล้ว c ส่วน a เอ้ยแล้วผลคูณรากคืออะไรผลคูณรากก็คือ c ส่วน a หมายความว่าอะไรหมายความว่าพี่สามารถตัดกันได้เลยถูกไหม นั่นก็จะเหลือลบ b ส่วน c นั่นก็คือลบ9ส่วน33เท่ากับลบ3ส่วน11นั่นเอง เป็นไงโอ้โหข้อนี้ดูเหมือนจะยากใช่ไหมแบบมี1ส่วน a 1ส่วน b อะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเห็นไหมพอเรามา แปลงคำตอบเอ้ยแปลงสิ่งที่โจทย์ถามนิดเดียวปุ๊บโหแล้วออกเลยเป็นไงไม่ธรรมดา และต่อมาจงหาคำตอบของสมการ x บวก4กำลัง3ลบ 9x ลบ36เท่ากับ0ถ้างั้นสิ่งที่เราต้องทำคือยังไงเราก็กระจายอันนี้เข้าไปก่อนเนาะ x กำลัง3บวก12 x กำลัง2บวกกับ 48x บวก64ลบ 9x ลบ36เท่ากับ0ถูกไหม ก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก 12x กำลัง2บวก 39x ใช่ไหม48ลบ9ได้39ลบกับบวก28ขอโทษเท่ากับ0ใช่ไหม นั่นต่อไปเนี่ยเวลาการแก้สมการกำลังสามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนเคยสอนนะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องหาก่อนว่า ตัวไหนหารลงตัวบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนหารลงตัวใช่ไหมน้องๆยังจำทฤษฎีเศษเหลือที่พี่สอนไปข้างต้นได้ไหมที่เขาบอกว่า เศษของ px เมื่อหารด้วย x ลบ c อ่ะจะเท่ากับ pc ถูกปะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากหารลงตัวใช่ไหมเราต้องหาสิ่งที่ pc เท่ากับ0ซึ่งอันนี้พี่ว่าพี่น่าจะ คิดออกอยู่1ตัว ถ้าสมมติเราลองแทน x เป็นลบ1ล่ะ ลบ1ใช่ไหมก็จะเป็นลบ1ลบ12ลบ1บวก12ลบ39บวก28อันนี้ไงเท่ากับ0พอดีหมายความว่า x ลบ1เนี่ยx เท่ากับลบ1เนี่ยก็เป็น1ในตัวประกอบถูกไหมงั้นก็เราก็จะสามารถเขียนได้เป็น x บวก1คูณกับอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหม ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงอันต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาผลหารนั่นเองและหาผลหารทำยังไงน้องๆ รู้จักการหารสังเคราะห์ไหม เดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนี่เป็นการสอนเทคนิคไปด้วย การหารสังเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราเขียนสัมประสิทธิ์หน้า x ทุกตัวเลย x กำลัง3หน้าสัมประสิทธิ์คือ1ถูกไหม อันเนี้ยอันต่อไปคือ12อันต่อไปคือ39แล้วอันต่อไปคือ28ทีเนี้ยเราต้องการหารด้วย x บวก1ใช่ไหม พอ x บวก1แล้วอ่ะหมายความว่า c ก็คือลบ1ถูกไหม หารด้วยค่า c นะทีนี้เราเอาวิธีเราทำก็คือเราดึงเลข1ลงมาก็เป็น1ใช่ไหมดังนั้นเอา1คูณกับลบ1ก็ได้ลบ1ถูกไหม ดังนั้น12บวกลบ1ก็ได้11 11คูณกับลบ1คูณกับลบ1ลบ11ลบ39บวกด้วยลบ11ก็คือ28ถูกไหม28คูณลบ1ได้ลบ28แล้วก็บวกกันได้0อันนี้ก็จะเป็น x 1 x กำลัง2 11x บวก28โอเคประมาณนี้ นั่นก็จะสามารถเขียนต่อได้เป็น x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก 11x บวก28เท่ากับ0ถูกไหม งั้นเราก็แยกต่ออีกเป็น x บวก1 x ลบ4 x บวก4คูณกับ x บวก7ถูกไหมล่ะ อันนี้เราก็เรียกว่าได้เห็นไหมเราได้คำตอบทั้ง3ตัวแล้วก็คือ x เท่ากับลบ1 x เท่ากับลบ4แล้วก็ x เท่ากับลบ7นั่นเองเห็นไหมอันนี้ก็เป็นคำตอบของทั้ง3ตัวนี้นั่นเอง แล้วคนไหนไม่เชื่อก็อาจจะลองแทนดูก็ได้นะ อันต่อมามาดูอันนี้ เขาบอกว่า f(x) ก็คือก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 6x ลบ40แล้วเขาบอกว่าจงแสดงว่า x ลบอันนี้คือฟังก์ชันหาอันนี้คือการหารไม่ลงตัว โอเค เขาให้แสดงว่า f(x) เนี่ย หารด้วย x ลบ5ไม่ลงตัว การที่หารไม่ลงตัวหมายความว่า f ของ5ก็ไม่เท่ากับ0นั่นเองเห็นไหม ดังนั้นเราทำยังไงเราก็แค่แทน f ของ5ลงไปใช่ไหม แล้วกับ5กำลัง3ลบ3คูณ5กำลัง2บวก6คูณ5ลบ40มันเท่ากับ125ลบ75ได้50ใช่ไหมบวก80บวกลบก็เท่ากับ40ซึ่งไม่เท่ากับ0นั่นเองอันนี้เราก็เป็นการแสดงแล้วนะว่า40เนี่ยไม่เท่ากับ0หมายความว่า x ลบ5เนี่ยไม่สามารถหาร f(x) ได้ลงตัวประมาณนี้ เป็นไงบ้างยังดูไม่ยากใช่ไหม อันต่อไปเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มความยากมาแล้วนะ เขาบอกจงหาสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง3ของ 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 2x ลบ1คูณกับเต๊ดๆๆนั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเรา สนใจ แค่ x กำลัง3ถูกไหม ดังนั้นอันอื่นอ่ะเราไม่ต้องสนใจเลยน้องๆงั้นเราสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องหาวิธีการคูณยังไงก็ได้ให้มันเหลือแค่หน้า x กำลัง3ถูกปะงั้นสิ่งที่เราสนใจก็คือมีอันนี้1อันถูกไหม แล้วก็มีอันนี้ คูณกับอันนี้ แล้วก็อันนี้คูณกับอันนี้ แล้วก็อันนี้คูณกับอันนี้ใช่ไหมก็มีแค่นี้แหละ งั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ2คูณ7 x กำลัง3ถูกปะ บวกเลย บวกด้วยลบ5คูณด้วยลบ9 x กำลัง3บวกด้วย2คูณ2 x กำลัง3บวกด้วยลบ1คูณ3 x กำลัง3ลองมาบวกซิเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย14 x กำลัง3บวกลบคูณลบเป็นบวก45 x กำลัง3บวกด้วย 4x กำลัง3แล้วก็ลบ 3x กำลัง3เท่ากับ14บวก45 59บวก4 63ลบ3ก็เท่ากับ60 x กำลัง3นั่นเอง หมายความว่าเราก็ต้องตอบก็คือสัมประสิทธิ์ หน้า x กำลัง3ก็คือ 60นั่นเองประมาณนี้เห็นไหมก็ยังไม่ยากเนาะ เป็นไงกันบ้าง ถ้าใครงงเนี่ยก็สามารถลองย้อนดูได้นะ พี่บอกเลยว่ามันจะช่วยให้น้องๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็นั่นแหละครับ บางทีพี่อ่านเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะ อันต่อไป มาดูคำถามข้อที่6อะนะ นี่เราเกินครึ่งทางมาแล้วนะ อันเนี้ย ข้อที่6เนี่ยเขาให้หา หาค่าของ a กำลังสองลบ b กำลังสองใช่ไหม ทีเนี้ย วิธีเราทำก็คือเราต้องเทียบสัมประสิทธิ์นั่นเอง มาดูว่าเราต้องทำยังไง สิ่งที่เราต้องทำก็คือตอนนี้เราก็คูณไขว้ไปก่อนถูกไหมคูณไขว้คูณไขว้อันนี้ก็คูณกัน จะได้เป็น a คูณกับ x บวก3บวกด้วย b คูณกับ x ลบ3น้องๆนี่อันนี้ผลต่างกำลังสองเนาะหน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้น้องๆน่าจะรู้กันมาแล้วเนาะ นั่นสิ่งที่ทำก็คือ อันนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ9ถูกไหม มันก็จะเท่ากับ 5x บวก9ส่วน x กำลังสองลบ9เอาล่ะ อันนี้ก็ตัดทิ้งกันไปได้เลยงั้นมาดูต่อ นะ เราก็กระจายนี้เข้าไปอะไรนี้เข้าไป จะได้เป็น ax บวก 3a บวก bx บวก 3b เอ้ยลบ 3b เท่ากับ 5x บวก9เอาดึง x ออกมา อันนี้อยู่ด้วยกันนะ อันนี้อยู่ด้วยกัน ดึง x ออกมาจะได้เป็น x คูณกับ a บวก b บวกด้วย 3 คูณกับ a ลบ เอ้ยไม่ บวกด้วย 3a ลบ 3b ถูกปะ เท่ากับ 5x บวก9นี่ก็เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b เนาะถูกไหม แล้วทีนี้เรารู้มาครึ่งทางแล้วว่า a บวก x คูณกับ a บวก b เนี่ยมาดูตรงนี้เนาะ เริ่มกับตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็มี x เหมือนกัน อันนี้ก็มี x เหมือนกันถูกปะดังนั้นหมายความว่า a บวก b เนี่ยก็เท่ากับ 5 เลยถูกไหม เราบอกว่า a บวก b เท่ากับ 5 ส่วน 3a ลบ 3b เนี่ย ก็ต้องเท่ากับ 9 ถูกไหม ซึ่ง a ลบ b เนี่ยก็คือเราต้องการหา a บวก b a ลบ b เนาะก็จะเป็น a ลบ b เนี่ยก็จะเท่ากับ 3 นั่นเอง ดังนั้นพอเอามาคูณกันก็เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b ใช่ไหมก็จะเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง เท่ากับ5คูณ3ก็คือ 15 นั่นเองอ่ะฮะ เห็นไหมงั้นสิ่งที่เราต้องทำเวลาทำโจทย์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรนะ แล้วเราก็พยายามทำให้โจทย์เนี่ยเรียกว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาเนี่ยง่ายที่สุดโอเคไหมเพื่อเราจะได้ใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำโจทย์ 1x กำลังสองบวก 3x บวก 2 นั่นเอง x เท่ากับ 1 ใช่ไหม บวกด้วย 5 คูณด้วย2บวก3บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก35 เห็นไหมโอ้นี่โคตรสวยเลยน้อง